สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่เมืองอินสบรุกนะคะ เนื่องจากพ่อบ้านมาเปลี่ยนรถค่ะคุณผู้ชม นี่คือรถใหม่ของป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าก็จะเปลี่ยนรถทุกๆสองปี ระหว่างที่ป๊าป๊าเปลี่ยนรถแม่จ๋าก็ไปช้อปปิ้ง นี่ได้มาถุงใหญ่เลยหมดไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะสำหรับถุงช้อปปิ้งร้านซาร่าของแม่จ๋านะคะ และน้องอเล็กก็ได้กินของอร่อยๆนะคะ รอป๊าป๊าเนาะ ตอนนี้เราก็เสร็จธุระกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ อันนี้รถใหม่ของพ่อบ้านนะคะ ก็จะเป็นรถแบบเป็นรถไฟฟ้านะคะ เพราะว่าคือเขาก็รณรงค์ให้ใช้รถไฟฟ้ากันค่ะคุณผู้ชม และก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่ารถไฟฟ้าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าก็ อ่าพ่อบ้านมองว่าอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขาก็ต้องมีการชาร์จแบตนะคะ และต่อไปนี้การเดินทางนะคะ เราจะต้องวางแผนการเดินทางให้ดีๆนะคะ ต้องเช็คแบตเตอรี่ต้องอะไรให้ดีๆเนาะ เพราะว่าถ้าขึ้นเขาหรืออะไรเนี่ยก็ต้องเปลืองแบตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะยังไงเนาะ
เล็กบอกโอ้รถป๊าป๊าสวยมากเลย อ่าฮะ
Dorthin?
สวยสวยสวย
Meine ist
Anhänger ist vorne nicht.
อ่า อ่าฮะ แต่ข้างหลังต่ำๆเนาะ ชอบไหมลูกรถใหม่
Mhm.
ป๊าป๊าบอกเงียบดีมากๆโอ้สวยสวยสวย
คือเรื่องของการอ่าว่าจะเปลืองแบตหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขับเร็วแค่ไหนนะคะ แล้วก็เปิดแอร์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความชันความอะไรคือมันก็จะเหมือนรถน้ำมันอะไรทั่วไปแหละนะคะ ว่าอ่าเราจะประหยัดน้ำมันเปลืองน้ำมันอะไรยังไงก็คืออยู่ที่คือข้อแม้อะไรต่างๆ มันก็จะคล้ายๆกันเนาะและป๊าป๊าบอกว่าเนี่ยถ้าคนขับคือถ้าไม่รัดเข็มขัดคือก็จะไม่สามารถสตาร์ทหรือขับไปได้อะไรอย่างนี้เนาะก็จะ save ให้เราแล้วก็รถคันนี้คือป๊าป๊าก็ประทับใจเพราะว่ามีกล้องรอบรถก็คือประมาณสักหกตัวนะคะ ซึ่งเป็นการขับขี่ที่แบบปลอดภัยมากๆ โอเค พร้อมแล้วกลับบ้านกันค่ะ
เออ เงียบดีจังเลยป๊า
Ist auch gar nicht.
ฮะเนาะ
You don't hear anything.
เยอะ เงียบดีมากๆ เป็นตาขับดีมากเลย นิ่ม ว้าสวยสวยสวย
Du hoch nur ein bisschen.
คือป๊าป๊าอายุรถคันนี้นี่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
Aber du hoch nur ein bisschen, oder?
มาก โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ
Du hoch du nur ein bisschen
วันนี้ป๊าป๊ามาออฟฟิศที่อินสบรุกนะคะ
groß.
มาเปลี่ยนรถ
สำหรับตู้ชาร์จนะคะ ชาร์จรถชาร์จแบตเตอรี่ของเราก็คือว่าอ่าทุกวันเนี้ยเขาก็จะมีกันอยู่เยอะแล้วนะคะ
Hoch du nur
แต่ว่าเราจะใช้เวลาในการชาร์จมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับตู้ชาร์จของเราว่ามีความแรงแค่ไหนนะคะ ถ้าเขามีความแรงเยอะๆเราก็ชาร์จแบตเตอรี่ของเราเต็มไวเนาะ
ทางนี้ทางนี้ อันนี้ร้อนแดดไปรถทางนู้นก่อนมาทางนี้ เอา
I see.
What เดี๋ยวมาม่าจะพาเก็บวันนี้ล่ะ ไปรถตรงนู้นก่อน อือฮึ โอเค ทางนี้แหละ ไม่มีแดดอ่ะฮะ ไม่ร้อน เอาเอารถให้ถูกผักหน่อยลูก พาไปกินไอติมมาแล้วต้องทำงานให้คุ้ม อเล็กบอกอยากกินสตรอเบอรี่แล้ว บอกไปเอากรรไกรมาตัด นี่ อ่ะ ตัดเลยลูก อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวมาม่าจับให้ดีๆ โอเค หวานบ่ ไหนให้ผู้ชมดูด้วย อาชิมดูหวานไหม อือฮึ เอา
Geht hier.
เอาเปลือกเขียวๆออก เออ กัดตรงก้นมันสิลูก กัดตรงก้นเลย อ่ะฮะ หวานบ่
Mhm.
หวาน อร่อยเหรอ ให้มาม่ากินไหมลูกนี้นี่
Mhm.
มาม่ากินไหมอ่ะตัดให้หน่อย หรือยังไง ไม่กินแล้วเหรอ
Mhm.
ไม่กินแล้วมาพอแล้วไม่ต้องตัด ถ้าหนูไม่กินไม่ต้องตัด รอให้สุกกว่านี้ก่อนลูก เดี๋ยวมาม่าชิมก่อน
Mhm. Gut.
หวานเหรอ
Mhm.
หวานอยู่เนาะ
Mhm.
เขายังไม่ค่อยสุกมากแต่ก็หวานอยู่นะ ลูกใหญ่ดีด้วย อือฮึ
Mhm.
อืม หวานปาก หวานตา จิ้มพริกเกลือน่าจะอร่อย เขายังไม่ค่อยสุกอ่ะ คือสุกแล้วแต่เขาสุกบ่ทันฉ่ำนะคะ ก็เลยแบบติดเปรี้ยวนิดนึง เอา
I uh uh.
ได้ชิมแล้วสตรอเบอรี่ของเราก็หวานฉ่ำค่ะคุณผู้ชม แซ่บแซ่บแซ่บช่วงนี้ไม้ดอกในสวนของเรานะคะ ก็เริ่มแข่งกันบานแล้วนะคะ นี่สวยงามค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาก็จะทยอยบานเรื่อยๆค่ะ นี่ดอกไม้ที่พี่เพิ่นให้มาค่ะพี่น้อง บานสามดอกแล้วนะคะ แต่คาดว่ามื้ออื่นก็น่าจะบานอีกดอกนี่กับดอกนี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าจะอัปเดตสวนตรงนี้ให้เบิ่งนะคะป่าข้าวโพดเนาะที่ว่าแม่จ๋ารื้อออกนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดของเฮาก็ประมาณแบบ เพียงหัวเข่าแล้วนะคะนี่แม่จ๋าเขาไปยืนก็คือว่าประมาณหัวเข่าแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่าปัญหาคือว่า ทุกอย่างปลูกร่วมกันทั้งดอกดาวเรืองนะคะ พี่น้องเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองข้าวโพดแล้วก็คะน้าใบหยิกนะคะ แล้วก็จะมีฟักทองนะคะ พี่น้อง ตอนนี้คือแบบทุกอย่าง กะโตทันกันแล้ว แล้วก็คือปัญหาตอนเนี้ยคือ อ่าคะน้าใบหยิกของเราอ่ะโตไวมากๆนะคะ แล้วที่นี่นะคะ เขาก็ไปคุมข้าวโพดของเราค่ะพี่น้องนี่ พอเขาโตขึ้นมาเขาอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง ใบแค้วอ่ะคะน้าใบหยิกอ่ะคือแบบใบใหญ่มากๆนะคะ เราแม่จ๋าก็ต้องมาสองสามมื้อต้องตัดออกทีนึงนะคะนี่ คะน้าใบหยิกนะคะ กินก็กินบ่หวาดบ่ไหวค่ะ พี่น้องผักแม่จ๋ากินบ่ไหวอีหลีคือแบบเยอะมากๆเนี่ย ดอกอีกแล้ว แม่จ๋าพยายามเด็ดอันนี้เป็นแขนงนะคะนี่แขนง แล้วยอดตรงนี้กับแขนงคือกันเนี่ยเบิ่งเขาจะดอกอีกแล้วนะคะเนี่ย แถวนี้คือแม่จ๋าตัดดอกเขาหมดเลยตัดยอดหมดเลยเนาะซึ่งเขากอใหญ่มากๆแล้วก็ใบเขาก็จะไปคลุมข้าวโพดของเขาเฮ็ดให้ข้าวโพดของเขาบ่ใหญ่นะคะ ดังนั้นก็คือ อ่าเบิ่งอย่างฟักทองเนี่ยฟักทองของแม่จ๋าเขาก็พยายามยืดนะคะยืดหาแสงซึ่ง ฟักทองของเขาอ่ะเบิ่งแน่พี่น้องเขากับคือแบบนี่เขาต้นยืดนะคะเขาสูงยืดหาแสงอ่ะแม่จ๋าคิดว่านะ ด้วยความที่อ่ารั้วบ้านตรงนี้ของเขาก็คือเป็นเป็นรั้วไม้เนาะ ซึ่งเขาจะมีแดดตอนบ่ายแป๊บเดียวเองนะคะดังนั้นเราสังเกตเบิ่งผักของเขาที่ปลูกในแนวอ่ารั้วไม้เนาะเขาจะโน้มออกมาจากจากฮ่มต้นไม้นะคะเนื่องจากว่าเขาต้องการแสงนะคะพี่น้อง เบิ่ง ข้าวโพดของแม่จ๋ากับแบบ นี่คือเขาก็อยากงามมากๆนะคะอันนี้คือได้รับแดดเต็มที่แล้วก็บ่มีอ่าอีหยังมาปกคลุมเขานะคะ เนี่ยเบิ่งแม่จ๋าจะอัปเดตให้เบิ่งนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะอย่างเช่นตรงนี้คือกันถั่วนะคะ เนี่ย ถั่ว อันนี้เป็นถั่วถั่วนางนะคะถั่วพุ่มนะคะเออนั่นแหละแล้วเนี่ยเบิ่งผักแคลเนี่ย ขนาดใบหยิกเขาก็จะมาคุ้มแบบนี้นะคะดังนั้นแม่จ๋ากะ อ่าส่วนนั้นเขาบ่ได้ปกคลุมอันใดแม่จ๋ากะบ่ได้ตัดออกอันไหนที่ยื่นมาปกคลุมนะคะบ่ให้แสงส่องถึงทางนี้แม่จ๋ากะจะตัดออกประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่อย่างเช่นอันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ตัดออกนะคะนี่ ตัดกินแน่ตัดทิ้งแน่เนื่องจากว่าบ่ทันนะคะกินบ่ทันอีหลีเนาะเนี่ยพอเขาได้รับแสงเต็มที่นะคะข้าวโพดของเขาเขาก็จะแบบ อวบงามนะคะนี่ เห็นบ่ <laughs> ที่แรกเป็นป่าหญ้าเป็นป่าทิวลิป ลือไปลือมาก็เป็นป่านู่นป่านี่นี่คันท้ายแบบนี้จะเห็นถึงความสูงของเขาค่ะพี่น้องความงามความสูงของข้าวโพดของแม่จ๋านะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะนี่ นี่ ก็หวังว่าแม่จ๋าจะได้กินข้าวโพดนะคะ ถ้าเขาทายแบบนี้เขาก็จะเหมือนแบบเตี้ยๆน้อยๆนะคะที่จริงแล้วคือ กะเลยหัวเข่าน้องอเล็กแล้วถ้าเกิดว่าน้องอเล็กเขาไป ยืนตรงนี้นะคะเนี่ย เบิ่ง ไม่ดอก กะขนาดใบหยิกไปคุ้มเขานะคะเนี่ยฟักทองตรงนี้ก็บ่โตนะคะเพราะว่าเขาบ่ค่อยโดนแสงค่ะพี่น้องนี่แต่ว่ารู้สึกว่าพื้นที่แถวนี้คือแบบ เบิ่งขนาดใบหยิกเขามักมากๆค่ะพี่น้องอุ้ยต้นสูงอีหลีเด้ เบิ่งพี่น้อง เนี่ย เบิ่งเนี่ย น่ะ สุดยอดเลยค่ะงามคัก ปลูกแบบบ่ได้มาใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขาค่ะพี่น้องเน้นธรรมชาติล้วนๆนะคะ แล้วที่แม่จ๋าเอาเปลือกไม้ นะคะเหลืองๆนี่คือเป็นเปลือกไม้เอามาคลุมเพื่อบ่ให้หญ้าเขาเกิดนะคะเกิดแต่ว่าเขาจะเกิดช้าแล้วก็เกิดน้อยนะคะเป็นการคลุมดินอีกอย่างหนึ่งให้ให้พืชผักตรงนี้ของเรานะคะแล้วเราก็จะได้บ่ต้องแบบว่าลำบากมาถอนหญ้าอยู่บ่อยๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแม่จ๋าจะพา ลุยป่าข้าวโพดค่ะพี่น้อง ใส่ขาสั้นมาอีกต่างหากนี่เบิ่งไม้ดอกเนาะ เนี่ย ไม้ดอกเขาก็อยากดอกอยากหยังเนาะเขาก็แบบยืดหาแสงอ่ะพี่น้องเบิ่งแน่ นี่ เห็นปะต้องแหวกหาเอาค่ะ ดีงามต่อใจค่ะ นี่แหละถึงแม่จ๋าบอกว่าบ่ค่อยอยากออกไปไสอยากอยู่กับสวนนะคะเช้าแลงอยู่สวนแบบ อยู่ได้หมดมื้อกับสวนค่ะพี่น้องส่องหน้าส่องหลังส่องนู่นส่องนี่นะคะ
อันนี้เป็นแตงกวา สามหน่วยนี่แม่จ๋าคิดว่าน่าจะพอเก็บแล้วล่ะเพราะว่าเขาเป็นแตงลูกน้อยนะคะแม่จ๋าซื้อพันธุ์น้อยมาเนาะ เราก็จะให้น้องอเล็กเพิ่นมาเก็บนะคะ มีแตงอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นนี่แหละนะคะทางนู้นก็จะเป็นซุกินี่นะคะหรือว่าบวบฝรั่งเนาะซึ่งเขากำลังดอกนะคะนี่ กำลังดอกเนาะแม่จ๋าก็คือแบบใบเขางามคักแล้วก็ปกคลุมนะคะแสงเขาไปบ่ถึงดอก แม่จ๋าย่านดอกเขาเน่าย่านดอกร่วงนะคะเพราะว่าแสงส่องบ่ถึงนะคะแม่จ๋าก็พยายามตัดใบเขาออกนะคะนี่ เนี่ย ข้าวโพดตรงนี้ก็คือแบบ สูงมากๆแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสูงแบบ เนี่ย ใกล้จะถึงสะดือแม่จ๋าแล้วเดี๋ยวนี้ สูงนะคะสูงนี่กับภาวนาว่า อ่าให้ได้กินข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะปีนี้ก็คือเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวปีแรกที่แม่จ๋าทดลองปลูกค่ะพี่น้อง อ่าลำต้นเขาก็คือแบบว่าใหญ่แข็งแรงนะคะนี่ นี่ประมาณนี้เลยเนาะที่แรกที่แม่จ๋าปลูกในป่าที่พาเบิ่งเมื่อกี้แม่จ๋าปลูกตรงนี้นะคะมองเดียวที่นี่เขางอก คือแบบแม่จ๋าปลูกหลายอ่ะคือหว่านเมล็ดตอนหยอดเมล็ดก็คือหยอดหลายแล้วก็บ่คิดว่าเขาจะงอกทุกเม็ดค่ะพี่น้องบัดที่นี่ไปมาพอเขางอกก็คือเขางอกเยอะแล้วก็ ยิ่งโตขึ้นเขายิ่งเบียดกันเนาะแม่จ๋าก็เลยเอาออกนะคะ ย้ายออกจากตรงนี้แล้วก็แม่จ๋าก็เลยเอาไปปลูกนู่นแหละตรงป่าตรงนู้นที่พาเบิ่งเมื่อกี้ เออประมาณนั้นเนาะแล้วก็นี่ เห็นปะ แล้วตรงนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือ ลาเวนเดอร์โน้มมาใส่แสงก็บ่ค่อยถึงแม่จ๋าก็ต้องพยายามหาอหย่างมาโน้มกิ่งลาเวนเดอร์ออกไปทางนี้นะคะนี่ เบิ่งว่าพี่น้อง สูงใหญ่งามคัก นี่ โอ้ย สิเป็นฟักไห้บ่ค่ะพี่น้องมาลุ้นกันนะคะเป็นการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวครั้งแรกนะคะ แต่ว่าอ่าต้นสีนี่นะคะ แม่จ๋าไปซื้อมาจากร้านขายต้นไม้อยู่นี่เนาะที่แบบเขาก็เป็นข้าวโพดสามสีอ่ะแม่จ๋าซื้อมาสองต้นหนึ่งต้นแล้วก็สองต้นนี่นะคะเนี่ยที่เป็นสีม่วงๆเนี่ย คือของประเทศนี่แต่ว่าที่เหลือน่ะคือเขาบอกว่าเป็นเป็นข้าวโพดที่มาจากไทยแล้วก็แม่จ๋าเพาะเมล็ดเองนะคะหยอดเมล็ดเองปลูกแล้วก็ดูแลรักษาแต่ว่าม่วงสองต้นนี่คือแบบแม่จ๋าไปซื้อต้นที่เขาเพาะไว้แล้วมานะคะ เขาโตแล้วนั่นแหละเออแม่จ๋าก็เลยไปเอามาปลูกเนาะแต่ว่าก็แปลกเนาะเขาแบบ แตกหนอไหมพี่น้องนี่ แตกหนอ ต้นหนึ่งกับมีอยู่สามสี่หนอ ทั้งสองต้นเลยนะคะที่แม่จ๋าซื้อมาเนาะแต่ว่าข้าวโพดไทยเฮาเขาบ่ได้แตกหนออีหยังออกมานะคะ
บ่ได้แตกกอเออเนี่ยต้นเดียวก็คือต้นเดียวไปเลยนะคะนี่แต่ว่าที่ซื้อมาจากอยู่เนี่ยคือแบบเขาแตกกอนะคะเหมือนตะไคร่อ่ะเออทางนั้นก็จะเป็นถั่วค่ะพี่น้องนี่ถั่วนะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะบุงโอ้อลังการงานสร้างค่ะพี่น้อง
ก็เป็นความสุขของคนชอบปลูกเนาะจะได้กินผลหรือบ่ได้กินก็เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแค่ปลูกให้เขางอกเจริญเติบโตได้ก็เป็นสิ่งที่แบบภูมิใจสำหรับคนชอบปลูกแล้วเนาะก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ